ค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับสาวหนองคายนะคะที่ไม่ได้ให้ชุดนี้นะคะเป็นชุดนะคะที่ว่า7ตัวมา3ตัวนะคะที่ว่าจัด7ตัวมา3ตัวนะคะค่ะทีนี้ชุดนี้นะคะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้เอาลงช่องไว้ให้ดูนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้เอาลงช่องไว้ให้ดูหลังหวยออกนะคะตอนนี้ก็เวลาประมาณนะคะ 17:59 นะคะ 17:59 นาทีนะคะค่ะยังไงก็ขอโทษขออภัย FC นะคะทุกคนด้วยนะคะที่ยังไม่ได้เอาชุดนี้ลงนะคะแล้วก็ไม่ได้เน้นไว้ให้ด้วยนะคะก็จะไปเน้นแต่ที่ว่าเน้นสุด318 418นะคะแล้วก็618นะคะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะในชุดนั้นนะคะ ตามจริงนะคะในชุดที่2นะคะก็ไปเข้าชุดเต็มนะคะก็ไปเข้าชุดเต็มอยู่นะคะแต่ว่าชุดเต็มนะคะมัน100กว่านะคะมัน100กว่าชุดนะคะก็เลยไม่ได้เอาให้นะคะแต่ถ้าที่ใครนะคะที่เพิ่มไลน์เข้ามานะคะมาขอแนวทางนะคะก็ ขอโทษด้วยนะคะที่ให้ชุดที่2ไปแต่ว่าไม่ได้จับคู่ชุดที่เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงหรือเป็นโต๊ดนะคะก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนด้วยนะคะค่ะยังไงก็ ใครนะคะที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคตานะคะไม่ว่าจะเป็นตาต้อนะคะต้อลมต้อเนื้อนะคะตาพร่ามัวนะคะค่ะก็ อยากให้กินอาหารเสริมนะคะอาหารเสริมแล้วก็ยาบำรุงสายตานะคะค่ะใครที่สนใจนะคะที่เป็นเกี่ยวกับโรคตานะคะก็ นะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ยังไงก็ ขอโทษขออภัยในชุดนี้ไปด้วยนะคะแต่จะไปเข้าที่อะไรเลข ไอตารางใน7ตัวนะคะจะมี7มี0นะคะแล้วก็มี5นะคะ ใครที่ซื้อตัวนี้ไปแล้วซื้อบนล่างนะคะก็ นะคะก็ถือว่าได้ไปนะคะก็ถือว่าได้ไปเลยนะคะ57นะคะ57นะคะหลักร้อยที่ให้ไปถ้าใครจับเองนะคะถ้าใครจับเองก็คือได้ชุดนี้ไปนะคะ ค่ะก็คือ คงจะเข้าโต๊ดแล้วค่ะเพราะว่าหลักร้อยให้ไป ชุดเต็มนะคะหลักร้อยให้ไปชุดเต็มซะขนาดนั้นนะคะก็คงได้กันอยู่นะคะค่ะยังไงก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนด้วยนะคะที่ไม่ได้ให้ชุดนี้ไปนะคะค่ะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดโค้งสุดท้ายนะคะที่ไม่ได้เอาลงไว้ให้นะคะ ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เมื่อเช้านี้ก็ฝันนะคะก็จะไปเน้นที่ 16 17นะคะ16 17นะคะ แล้วก็18นะคะ จะเป็นเน้นที่16 17 18 14 15นะคะ แต่ว่า57นะคะ ก็คือไม่ได้บอกนะคะ เพราะว่าผู้ชายก็ตีเป็น5เป็น6เนาะ ผู้หญิงก็ตีเป็น4เป็น7นะคะ เด็กก็ตีเป็น1เป็น3แต่ส่วนมากจะตีเป็น1นะคะแอดจะตีเป็น1นะคะ บางคนก็ตีเป็น1เป็นทั้ง1ทั้ง3เลยนะคะ แต่ยังไงก็ นะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ชุดนี้ที่ใครไม่ได้ไปขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ยังไงก็ พลาดในชุดนี้ไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวจะจับคู่ไว้ให้นะคะว่าตัวไหน นะคะที่ มีตัวนี้ตัวนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น2คู่หรือคู่บนคู่โต๊ดนะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ วันที่1นะคะ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ แต่ถ้าว่านะคะทำไป แต่ถ้าว่า ทำไปจับคู่ให้ไปนะคะ ถึงมันจะเยอะแต่ว่าถ้าถูกโต๊ดหรือถูกตรงนะคะก็ นะคะ ก็ซื้อเลยนะคะ อาจจะทำตัวซ้ำกันนะคะ เพราะว่าหลักร้อยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำตามหลักร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงหรือเป็นโต๊ดก็จะทำให้นะคะ ค่ะชุดนี้ก็ ขอโทษขออภัยไปด้วยนะคะค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้เอาชุดนี้ให้ไปนะคะ ถ้าเกินให้ไปเยอะนะคะ เดี๋ยวก็ว่าแอดนะคะว่าแอดให้เลขเยอะให้เลขหลายตัวนะคะ แต่ถ้าใครตัดซื้อนะคะ ที่ว่าแอดให้ ใบแรกนะคะ ที่เอาลงช่องไปใบแรกนะคะ ที่ว่ามี7อะไรนะ750นะคะ ถ้าใครตัดเล่นก็คือได้นะคะ ถ้าใครตัดเล่นก็คือได้เข้าล่างอยู่นะคะ เข้าล่างอยู่นะคะ เข้า2ตัวล่างนะคะค่ะ ก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะ ในงวดนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะจับไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยทุกหลักนะคะ หลักร้อยทุกหลักเลยนะคะ ค่ะยังไงก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ